วงการริมเลมีอะไรให้คุณผู้ชมดูเยอะมากกว่านั้น วันนี้เรามาดูคู่หูดูโอ แพ็คคู่กันหน่อยดีกว่า นั่นก็คือเจ้าชิบะกับแมวเหมียวริมเล เมื่อเจ้านายกลับมาจากที่ทำงาน แล้วเธอก็รู้สึกหิวมากๆ ก็เลยพาทั้งสองตัวมาช่วยหาอาหารทะเล วัตถุดิบชนิดแรกที่ได้เจอ นั่นก็คือหอยเม่น แต่ตัวมันเล็กมากๆ เธอก็เลยไม่เอาดีกว่า ปล่อยให้มันตัวโตๆมากกว่านี้ แล้วค่อยกลับมาจับใหม่ หลังจากนั้นเธอก็ได้เจอกับหอยเปลือกแข็งตัวหนึ่ง หอยชนิดนี้มีชื่อว่า หอยสุบุไก มันกินได้นะ แถมมีรสชาติอร่อยด้วย เธอก็เลยหยิบมันเอาใส่หม้อเป็นตัวแรก พอเดินต่อมาก็ได้เจอกับปูที่อยู่ในซอกหิน ถ้าจับสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็มีโดนหนีบน้ำแดงไหลกันมั่งแหละ เธอก็เลยใช้เท้าเตะปูตัวนั้นขึ้นมา แล้วหาจังหวะจับมัน เอาไปใส่ในหม้อได้สำเร็จ และตรงบริเวณนั้นก็ยังมีหอยเชลล์อยู่ด้วยอีกตัวหนึ่ง เธอก็เลยเก็บมันมาเพิ่มได้อีกอย่าง แล้วจู่ๆเสียงของเจ้าชิบะก็เห่าดัง เหมือนว่าน้องจะเจออะไรบางอย่างเข้าแล้ว เจ้านายรีบเดินไปดู สิ่งที่เจ้าชิบะเจอนั่นก็คือปูที่อยู่ตรงโขดหิน เจ้านายก็ชมว่าทำได้ดีมากๆเลย เธอก็ใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับ เตะปูตัวนั้นขึ้นมา แล้วหาจังหวะจับใส่หม้อ หลังจากนั้นเธอก็ยังไปเดินหาต่อ ได้เจอกับปลาลิ้นหมาด้วย เจ้าปลาตัวนี้กินได้นะ แต่เป็นเพราะว่าหน้าตามันแปลกประหลาดเกิน เธอก็เลยไม่เอาไม่กินดีกว่า แต่ถ้าเป็นพี่จีน V1 เรามาเจอแล้วก็ อือหือ หวานเจี๊ยบเลย ของชอบเลยแหละ อะไรหน้าตาแปลกๆเนี่ย เสียงของเจ้าชิบะก็เห่าดังอีกแล้ว เจ้านายรีบเดินไปดู ก็เลยได้หอยเชลล์มาเพิ่มอีก3ตัวนะครับ ส่วนเจ้าแมวเหมียวก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าน้องกลัวน้ำ ขอยืนรอบนก้อนหินเท่ๆก็แล้วกัน คอยส่งกำลังใจให้กับพี่ชิบะและเจ้านายดีกว่า หลังจากที่เดินหาอยู่นาน เธอก็หยุดหา ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วด้วย เอาล่ะพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า เธอนำอาหารทะเลทั้งหมดที่หาได้ไปทำอาหาร แล้วเดินกลับมาหาพวกน้องๆ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในรถบ้าน เธอไม่ได้เลี้ยงแค่เจ้าชิบะกับแมวเหมียวอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีตัวอื่นๆอยู่ด้วย เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานั่งดูซีรีส์ ใส่ถุงมือ เตรียมที่จะแซบอาหารทะเลอร่อยๆ เธอนั่งกินไปดูหนังไป แบบว่าโคตรชิล เจ้าชิบะก็มาอ้อน ขอส่วนแบ่งของน้องที่น้องหาได้วันนี้ด้วยนะ เจ้านายก็เลยป้อนให้น้องกินไป ส่วนตัวอื่นๆ ก็ไม่ได้มาขอนะ สงสัยอยากจะกินอาหารเปียกกับอาหารเม็ดกันมากกว่า